โจทย์ข้อที่ 1.4 เขาบอกว่าจากปัญหาในข้อ 1.3 นะครับ หากสิต้องให้ทรงกลมอันนี้ ทรงกลตันนี้เริ่มหมุนไปทิศทวนเข็มนาฬิกา ระยะ d ควรมีค่าเป็นอย่างน้อยเท่าใด ก็หา d ออกมานะครับ ซึ่งผมก็สิโฟกัสรูปเก่านี่แหละนะครับ โฟกัสรูปเก่านะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตลบออกนะครับ อันนี้ก็สิใช้อันเก่านี่แหละนะครับ คือถ้าเกิดเกี่ยวกับระยะนี่ก็หนีบ่พ้นโมเมนต์ต่อการหมุนนะครับ ก็คือซิกมาโมเมนต์ทวนเท่ากับซิกมาโมเมนต์ตามนะครับ ก็หนีบ่พ้นสูตรนี้ดอกครับ ก็หนี เขาคงสิหนีบ่พ้นดอก ก็ M ทวนเท่ากับ M ตามนะครับ สูตรนี้นี่ต้องปิ๊งขึ้นมาในศีรษะเลยนะครับ สูตรนี้ ที่นี่ทวนเข็มคือหยังครับ ทวนเข็มก็คือแรง P คือมันสิเฮ็ดให้วัตถุเกิดการเคลื่อนที่แบบทวนเข็มนาฬิกานะครับ ทีนี้การที่หาจุด การที่เราสิหาโมเมนต์ เราต้องเซตตัวหนึ่งเป็นจุดหมุนก่อน เอาหม่องใดก็ได้นะครับ ที่มันสัมผัสโดยตรงนะครับ ซึ่งผมว่าสิเอาจุดนี้แหละเป็นจุดหมุนไป นี่จุดนี้จุดหมุนดีกว่า จุดหมุนเนาะ นะครับ จุดนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมใส่มาร์กเข้าไปดีๆ ให้จุดนี้เป็นจุดหมุน มันบ่ชัดว่า จุดนี้คือจุดหมุนนะ พอหม่องนี้จุดหมุนแล้วสื่อถึงหยังล่ะครับ สื่อถึงว่าแรงไหนที่ออกผ่านจุดหมุนสิมีค่า โมเมนต์สิมีค่าเป็นศูนย์ ซึ่งมันก็คือแรงเสียดทานนะครับ เพราะว่าแรงเสียดทานมีไปทางนี้ โมเมนต์ของแรงเสียดทานมีค่าเป็นศูนย์นะครับ นะ เพราะว่าโมเมนต์นิยามของมันนี่คือหยังเนี่ย ผมเขียนช็อตโน้ตไว้นี่ครับ นี่โมเมนต์ครับ โมเมนต์เกิดจากเอาแรงนะครับ เอาแรงคูณระยะที่ตั้งฉากกันกับแรงนั้น หันแรงออกจั่งซี้ปั๊บ ตัวนี้คือจุดหยัง จุดหมุน คือระยะนี้ ซึ่งมันตั้งอะไร ตั้งฉากกันนะครับ ตั้งฉากกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมก็สิเอาระยะนี้นี่ คือระยะที่ NA เนี่ยมันกระทำแบบตั้งฉากกันกับจุดหมุนนะครับ แล้วระยะหม่องนี้คือระยะ D เนี่ย ก็คือแรง P ที่มันกระทำตั้งฉากกับจุดหมุนนะครับ จบแล้วครับ เราก็หาได้ว่า N ทวนคือหยัง ก็คือ P ระยะคือหยังครับ D นี่ดิ M ตามคือหยังครับ NA ระยะคือหยังครับ ระยะ นี่เด้ครับ ระยะ นี่ครับ ระยะ ระยะ คือระยะหยังครับ ระยะ R ครับ ระยะ R จบแล้ว จบแล้วครับ ทีนี้เราอยากหาหยังครับ เราอยากหาหม่องนี้ เดี๋ยวข้อยสิเฮ็ดจั่งซี้ให้เจ้าเบิ่ง เราอยากหา D เนาะ เราก็แก้ซะ มันสิเห่าหยังคักจั่งแหน่ <laughs> นะครับ ก็สิได้ D นะครับ R ส่วน P นี่ได้ละ ทีนี้เราก็ทำการแทนค่าครับ แทนค่า แทนค่าเราก็จะได้ D NA คือหยังครับ NA เมื่อกี้เราหาค่าได้ก็คือ W นะครับ W คือเขาเชื่อมโยงข้อเมื่อกี้กับข้อนี้ก็คือ หนึ่งคือจากรูปนะครับ จากรูปโดยตรง สองก็คือ NA ที่เราหาค่าเมื่อกี้ได้นะครับ R คือหยังครับ R ก็คือ R P คือหยังครับ P คือ 2W อันนี้บ่งง ตัด W ครับ เราก็จะได้เป็น D เท่ากับ R ส่วน 2นะครับ หรือเท่ากับ 1 ส่วน 2 R ล่ะ แล้ว 1 ส่วน 2 มีค่าเท่าใดครับ 1 ส่วน 2 มีค่า 0.5 R นี่คือคำตอบครับ ตอบ 0.5 ครับ ข้อนี้ 0.5 ตอบช้อยที่ ตอบข้อ คือยังดอเด็กแต่ว่า <laughs> ตอบคอควายเนาะ ตอบไปนะครับ